อ๋อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Free Fire เอ้ยทำไมแปลกๆวะเนี่ยโอเคนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยและวันนี้นะผมก็จะมาดันแรงค์ Free Fire นะครับคือตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ที่แรงค์แดงสี่ดาวนะครับผมก็จะมาเล่นแรงค์กับเพื่อนของผมกันที่ชื่อว่าคุณกิตนั่นเอง
ชื่อคิดโชโดม
ชื่อ
ชื่อทุกอย่าง
ชื่อกิตโชโดมสามารถเชิญมาได้เลยนะครับเดี๋ยวให้เขาเชิญมาได้เลยนะครับผม โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมเลยนะ เอ้ยแป๊บนึงผมขอรีผมขอบอก skill ที่ผมเอาไปก่อน skill ที่ผมเอาไปนะครับก็จะเป็น skill ตามนี้เลย skill เด็กแรงโอเค ทุกคนเห็นชุดที่ผมใส่อยู่ไหมชุดนี้ก็เป็นชุดแจกฟรีจากสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เท่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าจะเป็นยังไง Let's go เฮ้ยเราเจอเราเจอเวกเตอร์อันดับสามประเทศไทยด้วยอะ
จอกเหมือนเหมือนที่คนคนหนึ่งเป็นคนทำรายการจอก
โอเค ยินดีต้อนรับสู่ Free Fire Garena นะครับผมเราจะไปโดดไหนกันดีแน่นอนเราจะโดด ค่ายฐานดีกว่า ภารกิจของเราเกมนี้ครับก็คือเราจะหา ปืนพลาสมาให้เจอนะ เดี๋ยวก่อนนะครับจริงๆเนี่ยคอนเทนต์นี้นะจะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะต้องเล่นปืนพลาสมาแต่ว่าผมดันหาพลาสมาไม่เจอสักเกมก็เลยเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์ดันแรงแทนนะครับ ทุกคนก็เลยอาจจะเห็นผมถามหาปืนพลาสมาทั้งเกมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ ถ้าเจอพลาสมาแล้วบอกผมด้วยนะครับคุณเกต
อืมได้เลยครับ
คุณคุณกิตอยากเล่นปืน ดี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหมครับ
Yeah บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับผมอยากเล่นปืนนี้
ดี เอ็ม เฉย มีคนลงกี่ตัวกันนะโอ้โหย
คือ
บ้าหรือเปล่าผมเอาเด็กแรงมาอย่าเพิ่งมาชาร์จนะพี่จ๋า
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกโอ้แม่งลงหลังบ้านเลย
มัน มันลงหลังเราอะ ลงมาได้พาราฟอร์อู้ได้เวกเตอร์กันเลยเรายึดปืนเวกเตอร์กันเลยเผื่อเผื่อเจอเวกเตอร์ระดับกัมพูเชีย คุณสวยสวยสวย
โอ้
อีกตัวอีกตัวด้านหลัง
ตาย
ต้องกลัวครับมีมีคุณบอดี้ทั้งคน มียาไหมครับ
โดนยิง อืมอยู่สองฝั่ง
มันวิ่งไปแล้วครับคุณกิตมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปนู่นแล้วครับคุณกิต มันหายไปแล้วคุณพี่ โอเคเอา เอ เอ็น เก้าสี่มาก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมต้องได้เล่นพามาตั้งแต่ต้นเกมแล้วเราจะได้คอนเทนต์เจอซองระเบิดไม่ทราบว่าคุณกิตเอาไหม
เอาอยู่แล้วหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
หาพาร์ทมงพาร์ทมาก่อน พอสมงพอสมา อยู่ในครับพอสมงเจอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ้ยมีคนปล่อยโฮเมอร์ มาจากด้านล่างครับผม
ปล่อยมาเพราะยังพูด เอ็กซ์ เอ็ม เปีย
ใช่จังหวะมันตรงเป๊ะมาก เฮ้ย
เราเหมือนจะเห็นมันละ
มันอยู่บนหลังคาสีเขียว บ้านหลังคาสีเขียวครับคุณผู้ชมครับ ยังไงครับจังหวะนี้นะครับ
มันเรียกบ้านได้เหรอเบอร์ดี้มันเป็นเต็นท์อะไรอะ
เออมันเป็นเต็นท์สีเขียวอ่ะ
โกงหึกงูเออมีคนยืนระดับมีคนยืนระดับ
มีตัวเก็บ airdrop airdrop อย่าว่าแต่ยืน airdrop ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไป ไปหามันไหมไปหามันไหมเผื่อ
เผื่อมันเล่นพาร์ทมาเหรอ
เผื่อจะไประดับกูสามตัวอยู่ประมาณนี้
โอ้ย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 ด้านข้างมี ด้านข้างมีครับผม เห็นแล้วครับผม
โอ้เด็กแรงเด็กแรงเบอร์ดี้
แตก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เด็กแรงมีเด็กแรงด้วย
หมดไหมหมดไหม
ไม่มียา
โอ้ยไอไอไอวอลม่วงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วแต่หารู้ไหมว่าเรามาแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อแกไม่รอดแน่ไอสอง
ผมบุกไปดีกว่าโอ้เกือบตาย
โอ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัวมันไม่ตายเอเอ็มเมื่อกี้เรายิง เอ็ม โฟร์ เอ วัน งัดหัวมันโดนสองดอก
ผมต้องการยา
นี่ไงมีปืน Barrett เอ้ยมี เอ ดับเบิลยู ด้วยมี เอ ดับเบิลยู มี เอ ดับเบิลยู ตรงนี้สีปืนสีทอง แล้วจุกุนขวามือมี
วันนี้ขอนี่
แตกแตกซ้ายมือแตก
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีกมันไม่ได้มีตัวเดียว
ซ้ำก่อนเลยช่วยพี่หน่อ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 ยอ้าช่วยพี่หน่อย
ไม่โดน
พี่หน่อยถอยก่อนนะอืมใครรอดหมดแล้วถ้าใครรอดฉันไม่หมดนะบอกเลยเอาเหรอคุณพี่เอาเหรอฮะเอาเหรออืมเอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอฮะเอาเหรออย่ามาซ่ากับพี่นะพี่โหดนะตอนนี้โอ๊ยพูดเล่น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 ครับพูดเล่นดีนะมียาอยู่หนึ่งกล่องคุณขอเก็บของก่อนขอเก็บของก่อน
ข้างๆเห็นมันเป็นอะไรวะโคตรเบื่อเลยแม่งขึ้นไม่ได้ไม่พอนะ
คุณระวังระวังระวัง
กดบัก
อุ้ยหลังก็มาอีกโอ้โหมาทุกที่ทุกทางเลยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ทางยากเลยว่ะ
มาน้องพี่มาแล้วน้อง
โอ้เบอร์ดี้หลังก็เข้าอ่ะมันเข้าทุกทางเลยอ่ะ
เออมันมาจากไหนเยอะแยะ
กูมาฆ่าคนยืนแอร์ดับแค่ตัวสองตัวไม่พอเลยเป็นสิบตัว
เออพาร์ทไม่ไม่เจอเลยครับตรงนี้ เจอแต่คนครับ
แล้วว่าเกมนี้อาจจะมีแววได้ต่อ
เราว่าเราว่าเราได้ไปโดดใหม่ชัวร์ตรงเนี้ย
หามาหายากอย่างว่าตอนที่ไม่อยากเล่นมันหาโคตรง่าย
เฮ้ยได้โดดใหม่ <laughs> ไอไอซองจินหาเลเล่นเหรอ
อื มขาดอีกยี่สิบห้าแต้มจะขึ้นไดวีละ
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
เบื่อว่ะทำไมมันต้องมีไดวีเข้ามาวะ
โอเคตอนนี้เราทำการเจอเป็นเกาะสวรรค์นะครับซึ่งเราจะลงไหนดีครับเราเอ้ยอือหือส่งรูปภาพมาตรึง
กดผิดครับกดผิด
ผมลงบีมาสกิแล้วกันเพราะว่าลงลงพีกเดี๋ยวมันตายไวเกินเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเพราะว่าอุตส่าห์เจอเกาะสวรรค์ทั้งทีโอ้ my god เฮ้ยไปไหนอะบอท แซด เอ็กซ์ ไปหาบอท
ใช้ชีวิตหนึ่งส่วนสี่ตายครับ
เราตามเราตามบอท แซด เอ็กซ์ ไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงตรงนี้
คิดว่าแรงแรงพวกนี้น่าจะลบน้อยว่ะ คิดว่าแรงพวกนี้น่าจะลบน้อยนะบดีเราคิดว่า
ชกุลมาหาเราด้วยนะครับผม อย่าเพิ่งตายนะครับ ภารกิจในเกมนี้คือเราต้องหาพลาสมาให้เจอ
ไม่ตายแน่นอน
เอ็ม พี ห้าสาม ครับ เอ็ม พี ห้าสาม ตีนขึ้นแล้วลูก เอ้ย สวย เดี๋ยวไปช่วย ระวัง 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 เจอซองใหม่ด้วย แปะแปะ ชกุลเราเห็นละ แตก ไอ้กาจอก
โอ้ฝนตกหนักจังวะ
ใช่ครับ ตอนนี้
อุ้ยดีแล้วดีแล้วเย็นเย็นเย็นเว้ยเย็นเว้ยเย็น
เย็นโว้
กัดออกไปเถอะกัดออกไปเถอะคิดว่ามันไม่
ย เฮ้ยเจอพาดมาแล้ว เจอพาดมาแล้ว นี่ไง พาดมานี่ทุกคน นี่เป็นไง เจอเกาะสวรรค์ปุ๊บ เจอพาดมาเลย มาดิวะ ธรรมดา ผมอ่านหลายเทคคือผมไม่เจอน่ะ เจอนี้ตาแรก อันนี้ก็จะเป็น skin พาร์ทมาบะหมี่นะครับ เป็น skin ที่ดีมากๆ ยิงบวกอัตราการยิงหนึ่ง แล้วก็บวกความแม่นยำหนึ่งนะครับ มันจะโหดไปไหนวะ
อีกแล้วครับ อ่า
ป้าเดี๋ยวเราไปไล่ยิงคนเลยดีกว่า และชุดที่ผมเอามานะครับ
โอ้ย
ก็เป็นชุดใน season pass ด้วยนะ
ครบเลยครับ
ชุดในสิบขั้นสูง
อยากได้ซองยาวอ่ะ อยากได้ซองยาวเดี๋ยว
เอาเจอพอดีเลยครับผม เจอซองยาวอยู่นี่ครับผม
ไปเรื่อย
ชกุลเจอพาร์ทมาอีกอันเหรอ
ๆใช่
ถ้างั้นเราเล่นพาร์ทเอ้ย airdrop ทับตกใจหมด ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นพาร์ทหน้าคู่กันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าเรามีพลเสบียงอังกฤษคอย support อยากได้ scope สี่ครับ
เบอร์ดี้เราขี่อูดได้ด้วย เบอร์ดี้ขี่อูดได้ด้วย
โอเค
เราขี่อูดอยู่อะ
เอาดีดีเอาดีดีเอ้ยชีอูดชีอูดทำอะไรอูดอะอูดอูดอูดเป็นสัตว์นะครับ ไปเราไปขับรถล่าคนกันดีกว่า ขึ้นรถนะครับ นี่เรามากับรถ skin ไม่มีล้อ รถ skin ทะเลทรายที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อสองคลิปที่แล้ว
พูดตามตรงนะเบอร์ดี้
ฮะ
skin นี้ควรถอดสิบอันดับ skin นี้ควรถอดมากที่สุด
สิบอันดับ skin ที่ควรถอดมากที่สุด
skin นี้รถแม่งโคตรใหญ่อะมองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามีคน
เออ
แถบอะ
มีคนไหมนะเมืองนี้ โพชินกิ โพชินก เอ้ยไม่ใช่ อันนี้อะไรนะ เออ โพชินกถูกแล้ว ร้อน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 
ของธนาคารสิบอันดับ
พี่ภูพิมพ์อะไรมาเนี่ย อุ้ยผมเผลอกดเข้า Discord เผลอกดเข้าแจ้งเตือน Discord เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ภูส่งมา
เฮียอ่านทันนะเว้ย ไม่อ่านทันเฉยว่ะ
มีคนไหมอยากยิงคนแล้ว ไม่มีคนเลยจริงเหรอ
เบอร์ดี้อยากกินคน
เอ้ยเจอพานมาอีกแล้วทำไมเกาะสวรรค์เจอทุกเจอทุกเจอทุกเมืองเลยอะ อะไรอะ ธรรมดาผมกดเจอแต่เน็กเทอร่าเอ้ยชุกุลร้านค้าลดราคา เราเหมากัน ซื้อ
ตู้สีฟ้าเหรอ
ใช่
ไว้
ซื้อเกาะสี่เลย ซื้อโฮเมอร์ด้วย
W
ซื้อโฮเมอร์ด้วยครับ
W
วอร์บิววอร์บิวคุงลุงคังลังคังลังคัง
W ซื้อแม่งได้ไปเอากระสุนทำไม
ไปทุกคนเราซื้อแค่นี้แหละ เรามีแค่นี้ไปทุกคนเราวิ่งเอาครับ เฮ้ยมีตัวยิงกันในโรงงาน
เอฟเคกันได้ไหม
มีตัวยิงกันในโรงงานครับคุณผู้ชม ยังไงเห็นแล้ว อยู่บนปล่องครับอยู่บนปล่อง อยู่บนปล่องโรงงานครับผมนั่นนั่นมันเอากันแล้วมันเอากันแล้ว
มันเอากันแล้ว
ใช่แล้วครับไม่ทราบว่าคุณโดมจะไม่ช่วยผมเหรอ
ใช่ครับผมก็กำลังนึกอยู่ว่าจะช่วยยังไง
ก็นึกว่าเล่น Roblox อยู่
ไม่เคยเล่นนะครับเกมแบบนั้น
เหรอเจอแล้วครับโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจ็บเจ็บเจ็บมาดิวะ
ของสนุกไม่เล่นแหละ
โอ้โหเมื่อไปกินก่อนนะไอ้หนู พันยามันมาสองตัวเลยครับลูก
ชาร์จเลยปะ
มาสองตัวเลยครับลูกเราเป็นเราเป็นเราเป็นเด็กแรง เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
รอกันรอกัน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยหืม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  ยังไงยังไง มาเจ็บไปดิมันโดนปืนไฟเราไปอยู่ไหนช่วยกูระวังช่วยกูระวัง ดูอีกตัวมาอีกตัวมา
เอ้ย BirdieCH เจ็บคู่เจ็บคู่ปาระเบิดเข้าเลย เองปีนแล้วเข้าไปยิงมันเลย
เฮ้ย อ้าวหมูตกโอ้ยหมูน้ำตกโอ้ยเจ็บ เจ็บใจเหลือเกิน มารอบนี้เราเจอเป็นโหมดนิคมรกร้างนะครับเดี๋ยวลงเขตทหารกันเลยดีกว่าจะได้ จะได้จบไวๆไม่หมายถึงเราฆ่าคนไวๆ เราจะต้องตามหาพาร์มาให้เจอไวที่สุดนะครับเพราะว่าปืนนี้ค่อนข้างที่จะหายากมาก ถ้าไม่เจอแล้วก็มันจะไม่ตลกแม้แต่นิดเดียวพี่ไม่ตลกนะครับน้อง พาร์มาอยู่ไหนพาร์มาอยู่ไหนมีไหมมีไหม ไม่มีเลยเหรอ ลงมาเจอแต่ทรกรนะครับผม
อุ๊ยได้ วี เอส เอส เลยครับที่เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่เป็นปืนกลแล้วผมมี วี เอส เอส อัตราการยิงหนึ่ง
เฮ้ย บอสแบบในอนาคตตีนขึ้นแล้วครับ
อุ้ย damage ยี่สิบสี่ก็แรงอยู่นะตอนนี้แต่ไม่อยากเล่นครับ โอ้มันมีปืนซองแป๊ะ
สวยแล้ว
มันมีซองแป๊ะโอ้
เฮ้ย
ยอมให้แล้ว
ไม่เจอไม่ไม่เจอพาร์ทมาแรงเล่นไม่มีเลยครับคือรักแมว
จบไวจริง จบไวจริง
จะได้จบไวๆ โอเคมาแล้วนะครับทุกคนรอบนี้เราเจอเป็นเน็กเทอร่านะเราจะทำการลงวงฟ้าเพื่อหาพาราฟอลเลยพาราฟอลก็ตืดแล้วครับน้องเราไปหาอะไรนะบูแทคเกอร์ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ปืนฮิวเอ้ยไม่ใช่ปืนฮิวดิอะไรนะ
ไปจากกู
พาราฟอลเอ้ยมันชื่ออะไรนะพาร์ทมาเออพาร์ทมาพาร์ทมาบะมี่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 
ครับครับ อืมอืมอืม
ไม่ต้องกลัวครับ
ผมหาแมงโก้
โอเคลงซิปเวย์ใครเจอพาร์ทมาคนแรกเอาไปเลยหนึ่งร้อยเหรียญใน Free Fire
ผมเจอมังโก้
มังโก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  เจอเก็บเสียงครับผม เหลือพาร์ทมากครับผมชุกุนติงขึ้นครับผมชุกุนติงขึ้นครับผมอยู่นะครับ มาอยู่มาอยู่ด้านหน้าเลยนะ
ตัวเบอร์ดี้อย่าหามาเลยแต่ไอตัวชุดชุดนินจาเจ็ดร้อย
<laughs> โอเคครับมาแล้วนะครับ
อะไรลูกน้องมัน
รอบนี้เราทำการเจอเป็นโหมดอะไรนะครับบาซิเรียฮะเลชระบาปสิโหมดบาซิเรียเราจะทำการลงที่ ลงตีเหล็กเลยดีไหมนะ เราลง
ดีครับดี
เราลงคลังแสงดีกว่านะลูกๆเอ้ย คลังแสงนะคะ คลังแสงแล้วค่อยวิ่งไปลงตีเหล็กนะคะลูกๆค่ะ ถ้ารอบนี้เราไม่เจอพลาสมาเราจะทำการเปลี่ยนชื่อคลิปเป็น วิ่งเล่นในแมปแดนชระบาป
เยี่ยมเลย
ผมแอบไปเปลี่ยนชุดมานะเป็นชุดอบังโรตีนะเดี๋ยวผมลงถึงพื้นเดี๋ยวผมให้ดู นี่ชุดชุดเป็นประมาณนี้ยังไม่ถึงนี่หว่ารีบให้ดูเลยโทษทีอะ
คนละครึ่งนะเบอร์ดี้เอาครึ่งไหน
เอาครึ่งขวาครับผม ขวาร้ายซ้ายดีเว้ย โอ้ยปีฟ้ามาด้วยอะครับแต่ไม่มีพลาสมา ก็เหมือนความรักนั่นแหละตามหาเธอให้ตายสุดท้ายเธอก็ไม่ drop ให้เราอยู่ดี
จนมาเห็นกับตา จน มาเจ็บ
นี่ครับทุกคนนี่นี่คือชุดบางโรตีที่ผมเพิ่งไปแลกมานะ แค่เสื้อนะ
ในตีนไม่เป็นคนเลย
อยู่ด้านหน้าผมเลยอะครับพี่
จะขึ้นไป จะขึ้นไปยิงมันดีไหมข้างบนตรงที่มันอยู่ตรง
ก็ดีนะ
ชุบชุบชุบแบบ
ก็ดีนะ ไปดีกว่าทุกคนเราถือปืนวิ่ง ทำไมมันยิงไม่โดนกระทะเรา
คิดดีแล้วที่ไม่เปิด
เดี๋ยวไปหาครับเดี๋ยวไปหาครับเดี๋ยวไปหาครับ
วิ่งเข้าโกดังไปแล้วตัวหนึ่ง
โกดังไม่เมนิดอ่ะ
อีกตัวหนึ่งขับรถโอเคไป
พาร์ทมาบามีจากไหนเนี่ย
ข้างบนข้างบน
บนเขาเหรอ
เดี๋ยวเราสแกนกัน
ใช่ใช่บนเขาบนเขา มีหนึ่งตัว ยิงปืนไฟไปก่อนนะครับผม อ่าโดน โดนครับจังหวะนี้ผมเป็นเด็กแรงแล้วผมชาร์จทำไมเนี่ย ไม่เราวิ่งอ้อม
มันก็มีเด็กแล้วใครรอดโดนเรา เกือบตายไม่หรอก เฉียวๆโอ้มันยิงแรงจังวะตอนนี้มันยิงใครรอดโดนเราแล้วเรารอ
เราวิ่งขึ้นเขาแล้วกัน มีตัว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 เราไม่เข้าเมือง
ที่รอใครรอดหมดก่อนไหมรอใครรอดมันหมดก่อนไหม
เราฆ่าได้ตัวหนึ่ง ผมวิ่งมันวิ่งเนียนนะครับ
รอใครรอดมันหมดก่อน
เห็นหัวมันแล้วครับผม ได้ครับผมรอแค่ตอน
มันโหนมาเหรอ
ไม่ไม่มันตายมันมันเพื่อนมันตาย คุณตี้กันนี่หว่าเฮ้ย
ยิงลองเอง
เฮ้ย
ลองครับ
โดนเข้าหลังแบบนี้ผมไม่เอาเลย ใจ
เราชั่วโมงร้อยแรกไปยิงมันนะเดี๋ยวเราโหนสลิงขึ้นไปตาม
นั่นไงอีนั่นที่มันฆ่าเราอะ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนชุบเลยชุบชุบเลยชุบเลย แล้วมันเห็นอ้าสวัสดี อามัตตะค่ะลองเพื่อนมานะ ไอ้ทุกคนมันวิ่งไปเก็บศพไปแล้วไอ้ตัวนั้นมันวิ่งมันมันอยู่ต้นไม้นั้น ขอปืนก่อนขอปืนก่อนขั้นแรก พาราฟอร์มาไม่มีกระสุน เอ็ก เอ็ม แปด มาดีกว่า
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ฮะ เวลาตายคือตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่คิดจะง่ายขนาดนี้นะตอนมันตาย
คือวิ่งมาเดือๆให้ยิงเลยเหรอ แล้วแล้วมันตายเลยหรือมันดาว
มันดาวโอ้หิวข้าวอ่ะ ไม่รู้กินอะไร
หิวตีนวัยรุ่น
ทำนี้
หิวตีนวัยรุ่นขึ้นไม่ทันน้อง หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักทีเฮ้ยมีตัวขับรถด้านล่างขับรถกระบะครับซ้ายมือบน
เออ
ชนมาเลยชนมาเลยชนมาเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร
สามร้อย เอ็งรอเอ็งรอไปกดดู replay เลยแล้วเมื่อกี้รถแรงสามร้อยอ่ะ
เหรอ สามร้อยเลยเหรอ
ไม่ใช่ให้ตบ ถ้าไม่ใช่ให้ตบนะครับ
มีตัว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 จูนในเมืองนั้นมีตัว
อย่าเข้าเลยเข้าวงดีกว่าไหม
อ้าว อ้าวชนมาเลยเหรอ
แต่ข้างหน้ามีด้วยเหรอ
โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม
โดนสามสิบเก้า
ยิงไม่อีกดียิงไม่อีกดี ยิงไม่อีกดีผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น สวย อะไรอะไรอะไร
คือมาเล่นปืนซองใหม่นึกว่ามันจะโหดนะที่ไหนได้มันโดนเราปาดเม็ดเดียวอะ ตรงคลังแสงก็มีเบอร์ดี้
เบอร์ดี้จะได้พัดมากกี่โมงบอกด้วย ไม่ต้องเล่นแล้วอันเนี้ย ตัวบนดาวตัวบนดาว เบอร์ดี้สเต็ปจากแรงครับ
มันมีคนอยู่ในคลังแสงอะ ดักไหมเราอยู่ในวงนะเบอร์ดี้ดักไหม
ได้ได้ ไป
ขับรถมาหนีก็ได้ไปขับรถเข้าวง
เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวขับให้ขับรถแบบ กระวงกระวง
เข้าวงบะหมี่น้ำใส
ก็เบอร์ดี้มันน่ารักนี่
เฮ้ยรถมันจะดับไหมเนี่ย
ไม่น่านะ ขับข้ามไปเลยเอ๊ะขับ
ขับไม่ได้ขยับไม่ได้เองลองขับดู เองลองขึ้นรถ <laughs> มันถอยเอง เห็นไหม นั่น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  มันยิงกับที่อื่นอยู่แล้วเข้าหลังดีกว่าเราจะคุณมา เดี๋ยวดูสเต็ปกูดีเห็นแล้วครับผม
เย็นพี่ใจเย็น ยังไม่รอเลยเหรอ
อีโก้อีโก้อีส เจ็บมากเจ็บมากโดนหัวโดนหัว กาก มากันเอ้ยจุกุนดูดู
ยังผมให้ เจอตัว
เจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บครับผม ไอ้วอดำมีนะขวามือชุนขวามือขวามือ
อืม ซ้ายมือก็มีไปดิ
ซ้ายมือ
เรา
เราเอาซ้ายมือให้เองเอาขวามือ ระวัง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 
เราตายแน่เลยไปดิ
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
ชิวชิวอยู่ชิวอยู่ ยิงซิกแซกซิกแซกสเต็ปสเต็ปสเต็ป
เฮ้ย
โอ้ยโทษทีอ่ะ <laughs> โทษทีว่ะ คอนเทนต์ดันแรงปะเนี่ย
เฮ้ยเบอร์ดี้
อะไร
นี่ไงครับผมเป็น creator ครับผมเป็น creator ครับ
<laughs> มันมาได้ไงวะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอะคุณ โอเคนะก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นไฮไลท์ดันแรงของผมนะครับ ตอนแรกมันจะมาอัด part มา แต่ปรากฏว่ามันไม่เจอ ก็เลยกลายมาเป็นคอนเทนต์ ดันแรงกับคุณบอทเซตเอ็กนั่นเอง คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ enjoy ครับผม enjoy ครับผม.